โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนะครับ RottenOrange ในเกม KonoSuba Fantastic Days นะครับ
綺麗な首飾りね。美しい私にぴったりだわ。
วันนี้ก็มากับ patch ใหม่นะครับ เราก็จะมาเปิดกาชานะครับ เพื่อจะหาตัวละคร limited นะครับ Summer Part 2 นะครับ ก็คือจะเป็นตัว Darknet แล้วก็ yunyun นะครับ ก็จริงๆก็คืออยากได้ yunyun หรือถ้าได้ 2 ตัวเนี่ยก็จะดีมากนะครับ หรือจะเป็น สี่ดาวธาตุน้ำตัวอื่นๆก็ได้นะครับ เพราะว่าจะเอาไปปั้นเพื่อสู้กับบอสอีเวนต์นะครับ เพราะบอสอีเวนต์ครั้งนี้เนี่ยแพ้ธาตุน้ำนั่นเองนะครับ และตัวละครของผมก็ยังไม่ค่อยมีธาตุน้ำนะครับ ก็ จะมาเปิดทั้งหมด 30 ครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดคูณ 10 เนี่ย 3 ครั้งเลย หรือว่าจะมีเปิดแยกมั่งก็ ดูดวงก่อนนะว่าดวงจะดีหรือเปล่า ก็มาเปิดที่ วันละครั้งก่อนเลย เดี๋ยวเช็คดวงนะครับ เช็คดวง
パーティーメンバーの募集はあちらです。
คนเยอะ น่าจะสีทองนะครับแบบนี้ โอ้โชคดีครับยังได้สีทองอยู่นะครับ
冬将軍に遭遇したら黙って土下座してやり過ごすんだ。
<laughs> โอเคครับ อ๋อยังไม่เคยมีด้วยนะครับ
冬将軍に遭遇したら黙っ
ได้ตัวใหม่ก็ดีอยู่เหมือนกันครับ
KonoSuba。
ก็จะมาเปิดตัว 10 ครั้งก่อนเลยนะครับ แคนเซิลสักหน่อย <laughs> โอเคครับ
冒険があなたを待っていますよ。
เฮ้ย ว้า อันนี้ได้ลุงนะครับ มีวิงวับ โอ้ย โอ้ ได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ ยังดีครับ ที่ยังได้ <laughs> ตัวลุงอยู่
みんなが元気になりますよ。たまに。
ลินครับ ไอริสครับ
この探検か。
เอริกะ
里の紹介記事。消えちゃう、消えちゃう。
วิส
あんまりこのスバ。まあ、なんて可愛らしい。あなたこそ理想のロリコです。
เป็นตัวซับนะครับ ก็ยังไม่เคยได้อยู่เหมือนกันนะครับ
ライバルに遅れは取れない。なんだか
โอเคครับ ทิวซี่เหรอ ยังไม่เคยได้นะครับ ก็เป็นตัวซับธาตุแสงครับ โอเค
KonoSuba。
มาเปิดทีละครั้งก่อนสัก5ครั้งนะครับ รีเซ็ตดวงหน่อยครับ
ようこそ冒険者ギルドへ。今日も
โอเค
ようこそ冒険者ギルドへ。
ขาวรัวๆเลยครับ
ソードマスターの
ようこそ冒険者ギルドへ。
ขาว
今日も親方に褒められちゃったわ。
3ครั้งติด เปิดสักอีก2ครั้งเป็น5ครั้งครับ
ようこそ冒険者ギルドへ。
สีทองครับ
笑顔で可愛い。
โอเคผมว่าเปิดได้สีทองเราไปเปิด
KonoSuba
10ครั้งต่อเลยดีกว่าเพื่อจะดวงดีนะครับ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้ ไม่มีแสงนะครับก็เกลือนั่นเองครับไม่มีสีดาว
おいおい、この世界に労働しに来た。
สคิปเลยละกันนะครับ โอเค
KonoSuba
ผมมาเปิด แบบ1อีกสัก5ครั้งแล้วกันนะครับจะได้ครบ30ครั้งแล้วก็พอก่อนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะเป็นโรคไตอ่ะโอเค
ようこそ冒険者ギルドへ。
ขาวครับ ลินนะใช่ไหม
あたしはあたしらし。ようこそ冒険者ギルドへ。
โอ้ยปวดใจจริงๆครับ
酒の紹介
<laughs> ได้แต่สีขาวนะครับเนี่ย
ようこそ冒険者ギルドへ。あたしはあたし。ようこそ冒険者ギルドへ。
ขาวล้วนๆนะครับอุ้ยออกบ่อยจากลินตัวนี้ไม่มีทองผสมครับ
KonoSuba
โอเคครั้งสุดท้ายนะครับ ก็จะเก็บเพชรไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอสีทองก็ดี
ようこそ
ครั้งสุดท้าย
冒険者ギルドへ。
โอเคตัวอะไรครับ
近寄ると痛い目に遭いますよ。
ครีโอ มีแล้วนะครับ
KonoSuba
ก็ มาดูตัวละครของผมกันหน่อยดีกว่าก็ ไม่ได้ตัว
キャラ交流で絆を深めると
ธาตุน้ำอย่างที่หวังนะครับก็
能力と必殺スキルがレベルアップするのよ。
อาจจะลำบากหน่อยในการ สู้บอสครั้งนี้อาจจะต้องปั้นตัว3ดาวขึ้นมาสู้แทนนะครับก็ธาตุน้ำก็มีอยู่ 2-3 ตัวนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
さて、一息つきましょう。
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์
クリスにも言ったけど、
กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์
トレジャーハンターと盗賊は似て非なるものなのよ。
เกี่ยวกับตัวละครที่เพื่อนๆเปิดได้ก็ได้นะครับว่าเกลือไหมนะครับ รอบนี้ โอเคครับสวัสดีครับ